คลิปนี้นะครับผมขอ มาปลีกวิเวกอยู่กับธรรมชาติบ้างนะฮะ อยากใช้ชีวิตช้าๆเพราะรู้สึกว่าที่ผ่านมาเนี่ยใช้ชีวิตแบบเร่งรีบเร็วมากๆไปตามกระแสตามวัฒนธรรมสมัยใหม่นะครับแล้วก็ละเลยการใช้ชีวิตแบบ slow life มานาน ก็เลยตัดสินใจออกมากางเต็นท์นะฮะแต่เหนืออื่นใดเนี่ยอย่างที่มาต้นคลิปเห็นก็คือเอาของเล่นมาใหม่เพื่อที่จะมาทดลองแล้วก็ให้เพื่อนๆได้ดูกันครับผม
Your security, there's no guarantee on anything. And I'll take care of you along the
เป้น้ำนะฮะ เป็นรุ่น ADV สิบห้า cross season ใช่ไหมเนี่ย เป็นเป้ใบแรกของผมนะ เพราะปกติเนี่ยไม่เคยวิ่งเทรลมาก่อน แล้วก็ต้นปีหน้ามีแผนจะไปวิ่งนะครับ ก็เลยมาทดลองก่อน เพื่อที่จะลองแบกน้ำอยู่ข้างหลังเราเนี่ย สองลิตรว่ามันจะเป็นยังไง ก่อนอื่นเลยเก็บของก่อน
Here with you in our treetop view. Well, it takes me to when I was young.
หลังจากวิ่งไปเติมน้ำแล้วก็ลุยเลยครับ
Before, but I can't ignore that it's nothing like I'm falling now.
คำเตือนว่าระวังช้างป่านะครับ เตือนก่อนเข้าแบบนี้หลอนเลย ทางที่นี่นะครับ จริงๆเป็นทางเดินป่าศึกษาธรรมชาติเนาะ ก็จะเดินง่ายแล้วก็ทำให้วิ่งง่ายด้วยนะครับ ก็เป็นทางดินแล้วก็มีหิน มีรากไม้ ให้หลบเลี่ยงนะครับ ทางก็ ขึ้นลงไม่ชันมากนะครับ สบายๆ เหมาะกับผู้เริ่มต้นนะฮะ หรือครอบครัวที่พาลูกมาเดินเล่นก็โอเคเลยปลอดภัยนะครับ แต่ว่าก่อนเข้ามาเนี่ยก็อย่าลืมไป ลงทะเบียนไว้สักหน่อย เจ้าหน้าที่จะได้รู้ว่า มีนักท่องเที่ยว เข้ามาเดินในนี้นะครับ เพื่อความปลอดภัยของพวกเราครับ จริงๆแค่นี้เนี่ยก็ happy แล้วเนาะ
One day at a time we'll leave our troubles behind.
เหมือนจะจบแล้วใช่ไหมครับ แต่มันไม่จบครับ วิ่งมาเท่าไหนก็ต้องวิ่งกลับเท่านั้นด้วย เป็นธรรมชาติของพวกเราครับผม
แค่นี้ก็ นับว่าผ่านแล้วนะสำหรับผม การได้มาลองใน เรียกว่าป่าแบบทางวิ่งเดี่ยวด้วยซ้ำนะครับ แต่อุโมงค์ต้นไม้เนี่ยก็เพียบไปหมดเลย น้องเอาอยู่มากๆ แล้วก็พอถึงจุดชมวิวแล้ว เราก็ได้ตากล้องมา ถ่ายให้อีก เรียกว่า เยี่ยมไปเลยนะฮะ อันนี้ผมยังไม่เคยซ้อมนะบินบินครั้งแรก มันจะมีการปรับด้วย มันจะมีการ control ด้วยมือด้วยนะครับ ซึ่งยังไม่ทำ ยังไม่ได้เรียนรู้นั่นเอง เหนื่อย
ระหว่างนี้ก็จะรีวิวให้ฟังนะครับว่า เป้ที่เพิ่งได้มาใหม่เนี่ย เป็นเป้ที่ ขนาดจุ สิบห้า ลิตรนะครับ ตามชื่อของเขานะฮะ ด้วยความที่ผมเนี่ย ไม่ได้จะวิ่งเทรลเพื่อเอา ทำเวลาเอาโพเดียมอะไรครับ แต่ผมชอบที่จะพกกล้อง พกของไปด้วย เพื่อที่จะมีเวลาชิล มีเวลาถ่ายภาพสวยๆในระหว่างทาง และเป็นไปได้ก็คือกลับมาเล่าเรื่องให้ทุกคนฟังอย่างที่เห็นแบบนี้นะครับ นั่นก็คือสาเหตุที่ทำให้ผมเนี่ยเลือก เจ้าตัว สิบห้า ลิตรมาใช้นะครับ เป้รุ่นนี้ก็ราคา หกพันแปดร้อย มั้งครับ ถ้าจำไม่ผิด ใส่กระชับดีนะครับ ตอนแรกๆก็ไม่ชิน เพราะว่าพอมีน้ำข้างหลังเวลาวิ่งเนี่ยก็เหมือนมันจะ เด้งๆโดดๆหน่อยนะครับ ผมอาจจะล็อกไม่ดี เพราะว่าเป็นมือใหม่มากๆ ยังไม่มี ประสบการณ์นะครับ แต่พอวิ่งมาเรื่อยๆก็สบายๆเลย เอาละครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ครับผม ขอตัวไปชิลต่อก่อนแล้วครับ ใครมีคำถามอะไรหรืออยากแนะนำอะไรก็ถามกันเข้ามาได้ครับ อยากคุยด้วย แล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ
So I sing out an S O S to say.